สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ จะพาทุกท่านมา รับชมนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับในช่วง ฤดูใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ตอนนี้ข้าวในท้องนา กำลัง เหลืองทองอลามนะครับเต็มท้องทุ่งนะครับ มาถ่ายทอดให้ หลายๆท่านนะครับที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่กรุงเทพอยู่ต่างแดนนะครับ ได้รับชมนะครับ ทำให้นึกถึง บรรยากาศเก่าๆนะครับสมัย อดีตที่ ยัง ทำไร่ทำนานะครับ แต่ด้วย ปัญหาภาระ ความรับผิดชอบนะครับ ที่ต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อ มาจุนเจือครอบครัวนะครับแล้วก็ส่งเสียให้ลูก ได้เรียนหนังสือนะครับที่ดีขึ้นนะครับ ต้องจาก ถิ่นกำเนิดนะครับเดินทางไปตาม ต่างแดนนะครับไป ต่างจังหวัดนะครับเพื่อหาเงินมาส่งเสียให้ครอบครัวนะครับ เมื่อได้เห็นบรรยากาศ ท้องนานะครับ ข้าวกำลัง เริ่มแก่นะครับมองไปบริเวณโดยรอบมี สีเหลืองอร่ามนะครับทำให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ สำหรับ อาชีพทำนาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรนะครับ ของคนไทย มาช้านานนะครับ ตกทอดตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นนะครับ มีที่นา เพื่อที่จะได้ ทำนานะครับไว้เป็นข้าวในการรับประทานนะครับ หรือหากใคร มีพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับก็สามารถที่จะ ปลูกข้าวไว้จำหน่ายได้ด้วยนะครับ ก็เป็นวิถีหนึ่งของ ชนบทนะครับในอดีต โดยเจ้าของคลิปก็ถือว่าเป็นลูกชาวนานะครับ ในสมัยเด็กน้อยนะครับเป็นเด็กเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ปิดเทอมนะครับก็จะมาช่วย พ่อแม่นะครับในการ เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ เนื่องจากใน อดีตนะครับการทำนา เรายังไม่มี นะครับเทคโนโลยีนะครับยังไม่มีรถ เกี่ยวข้าวนะครับรถนวดข้าวนะครับต้องอาศัย แรงงานนะครับ ใช้ การ เกี่ยวมือนะครับ อาจจะเป็นการลงแขกนะครับของญาติพี่น้องมาช่วยเหลือกันนะครับ พอเสร็จจาก อของ เจ้านี้นะครับก็ไปเจ้าอื่นต่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการ ผูกมิตร ไมตรีภายในครอบครัวเป็นกิจกรรมนะครับที่ช่วยเหลือกันนะครับ ใน ครอบครัวในหมู่ญาติมิตรพี่น้องนะครับ เขาเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ ในขั้นตอนการทำนานะครับ ขั้นตอนการเกี่ยวข้าวจะเป็นขั้นตอนที่มีความสุขนะครับ เพราะจะเป็นช่วง ที่ มีอากาศหนาวนะครับ แดดก็ไม่ค่อยร้อนนะครับทำให้เราสามารถที่จะทำงานได้ตลอดทั้งวันนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ สามารถ เกี่ยวข้าวได้ตลอดทั้งวันนะครับ หลายๆครอบครัวก็ มาช่วยกันเกี่ยวข้าว เป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีนะครับ ภายในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ หลังจาก เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ เราก็ต้องตากข้าวให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำ ข้าวมา นวดนะครับ โดยใช้คนใช้แรงงานนะครับในการนวดข้าวนะครับ กว่าข้าวจะ นำไปเก็บที่ยุ้งฉางนะครับ ก็ใช้เวลาเกือบเดือนนะครับ ไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับ ที่มี เครื่องจักรกลในการทุ่นแรงนะครับ ใช้เวลาเพียง วันเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะนำข้าวนะครับ ไป เก็บยุ้งฉางได้นะครับ เมื่อ เราได้มีโอกาสมาเดินนะครับ เยี่ยมชมท้องนานะครับ ก็จะทำให้เรานึกถึงนะครับ อดีตเก่าๆนะครับ บรรยากาศ ที่น่าจดจำนะครับ เมื่อ หลายสิบปีที่ผ่านมานะครับ ชีวิตชนบทนะครับ สมัยก่อนนะครับ อยู่กันอย่างเรียบง่ายนะครับ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงจริงๆนะครับ แต่ด้วยทุกวันนี้นะครับ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นนะครับ การทำนาเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับ แล้วก็จะส่งเสียให้ลูกได้เรียนหนังสือสูงๆได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ พูดถึงนะครับวิถีชีวิตของชาวชนบทนะครับ ให้ ทุกท่านได้รับชมผ่านทาง YouTube นะครับ ก็ เป็นการ บ่งบอกถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชนบทนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอสวัสดีครับ